คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผนโปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที ประจำวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเฉลย VIP นะครับ หากท่านใดสนใจเข้ากลุ่มรับ VIP แบบนี้ก่อนใครในกลุ่ม @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มยังมีตัว Double VIP จากแอดมิน 45 นาทีนะครับ และ VIP ของทีมงานเสือ 45 นาทีอีกหลายท่าน ที่เข้ามาศึกษาแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์จากการอ่านราคาพูลดูราคาไหลใช้สถิติ เป็นแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์ ใครสนใจเข้ากลุ่มรับความรู้และเทคนิคดีๆ แบบนี้ก่อนใคร @45over แล้วบอกว่ามาจากเสืออิดด้วยนะครับ และในตอนนี้นะครับ 45 นาทีได้มีการขยายให้ครอบคลุมแก่ผู้ที่ต้องการซื้อรายวัน ซื้อเมื่อไหร่ตอนไหนก็ได้ในราคาเพียงแค่วันละ 15 บาทเท่านั้น โดยที่ไม่ต้องเข้ากลุ่ม VIP รายเดือนสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจรับบทวิเคราะห์รายวันจะได้รับทั้งหมด 5 คู่ ได้แก่ตัว Double VIP จากแอดมิน 45 นาทีจำนวน 2 คู่ และ VIP จากทีมงานเสือ 45 นาทีที่มีผลงานดีอีก 3 คู่ รวมเป็น 5 คู่ต่อวันในราคาเพียงแค่วันละ 15 บาท และในตอนนี้นะครับ หากท่านใดสนใจรูปแบบรายวัน สามารถสั่งซื้อผ่านแอดมิน โดยแอดไลน์ไปที่ @over168 @over168 ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ และหากท่านใดสนใจที่จะเข้ากลุ่มนะครับ เสืออิดก็มีโค้ดส่วนลด 50 บาท สามารถนำไปแจ้งกับแอดมิน 45 นาที โดยแอดไลน์ไปที่ @45over โดยคุณผู้ชมนะครับใช้วิธีการแคปภาพนี้แล้วนำไปเป็นส่วนลดในการเข้ากลุ่มได้เลยครับ วันนี้เสืออิดจะพาไปวิเคราะห์สกอร์ในฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างดินาโมซาเกร็บอันดับที่ 2 เปิดบ้านรับการมาเยือนของลาปิดเวียนนาอันดับที่ 3 ของตาราง คู่นี้ลงเตะกันในเวลา 3 นาฬิกา สถิติในการเจอกันทั้งหมด 2 เกมนะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกไปทั้ง 2 เกม มี 2 ประตูไปทั้ง 2 เกมเช่นกัน ออกสกอร์สูงเต็มเวลาไปเพียงแค่ 1 เกม และทั้ง 2 ทีมทำประตูได้ทั้ง 2 ฝั่งไปทั้ง 2 เกม เป็นทีมเยือนลาปิดเวียนนานะครับทำผลงานได้ดีกว่า สามารถเอาชนะไปได้ 1 เสมอ 1 มาดูสถิติการทำประตูของเจ้าบ้านกันนะครับ 10 เกมล่าสุดดินาโมซาเกร็บมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 9 เกม มี 2 ประตูไปทั้ง 10 เกม สามารถกดประตูใส่คู่แข่งไปได้ถึง 36 ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไปถึง 20 ประตู ส่วนทีมเยือนลาปิดเวียนนานะครับ 10 เกมล่าสุด มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 9 เกม มี 2 ประตูไปทั้ง 10 เกม กดประตูใส่คู่แข่งไปได้ถึง 16 ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไป 15 ประตู ฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาของเจ้าบ้าน 5 นัดล่าสุดนะครับ ชนะ 3 เสมอ 2 โดย 10 เกมล่าสุดสามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตูไปทั้ง 10 เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย 1 ประตูไป 6 เกม และนัดล่าสุดนั้นสามารถเอาชนะ HNK โลนิก้ามาด้วยสกอร์ 0-2 2 ส่วนทีมเยือนฟอร์มหน้านัดล่าสุดของลาปิดเวียนนานะครับชนะ 3 เสมอ 2 โดย 10 เกมล่าสุดสามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตูไป 7 เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย 1 ประตูไป 9 เกม และนัดล่าสุดนั้นเอาชนะ LASK ลินมาด้วยสกอร์ 3 ประตูต่อ 2 และราคาในวันนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านดินาโมซาเก็บเป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูก โดยราคาในตอนเปิดนั้น โดยบอลคู่นี้เป็นบอลที่เจ้านั้นให้ความสำคัญที่จะออกหน้าเสมอเอามากๆนะครับ และการออกหน้าเสมอนั้นบังคับให้เป็นการเสมอแบบมีประตู เพราะราคาที่เปิดมาราคาที่ให้ดินาโมซาเก็บนั้นไม่ถึงเลท แต่กลับให้ราคาชนะของทีมเยือนนั้นพร้อมที่จะเสียถึง 2 ประตู เมื่อ 2 เงื่อนไขนี้ไม่สามารถไปในทิศทางเดียวกันนะครับ หน้าเสมอจึงมีความสำคัญขึ้นมา และมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้มากที่สุดอีกด้วย ส่วนราคาไหลนะครับเป็นการไหลเฉพาะน้ำที่ให้ความสำคัญกับฝั่งทีมเยือน โดยราคาต่อรองนั้นยังคงเหมือนเดิม นั่นเท่ากับว่าวันนี้เราสามารถลุ้นประตูได้จากทั้งสองฝั่ง และนัดล่าสุดนะครับที่เจอกันต่อรองกันเพียงแค่ราคาปอปอเท่านั้น และเป็นทีมเยือนที่เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้2ประตูต่อ1ส่วนราคาในวันนี้นะครับบังคับให้เจ้าบ้านดินาโมซาเก็บต้องยิงถึง 2 ประตูจึงจะเอาชนะราคาดินาโมซาเก็บจะทำได้หรือไม่นะครับ เรามาวิเคราะห์กันเลยครับ ราคาวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านดินาโมซาเก็บเป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูก จ่ายน้ำ 0.98 ให้ดินาโมซาเก็บ จ่ายน้ำ 0.88 ให้ลาปิดเวียนนา ราคาพูตอนเปิดถ้าดินาโมซาเก็บชนะจ่าย 1.70 ถ้าเสมอกันจ่าย 3.60 ถ้าลาปิดเวียนนาชนะจ่าย 5.00 จากราคาเปิด 1.70 ของบอลที่ต่อครึ่งควบลูกแล้วจ่ายน้ำ 0.98 นั้นยังไม่ใช่ราคาที่บอลต่อจะสามารถเอาชนะราคาไปได้ครับ จากราคาเปิดราคาพูที่ให้ดินาโมซาเก็บชนะจ่าย 1.70 ยังไม่ใช่ราคาที่บอกว่าเจ้าบ้านดินาโมซาเก็บจะยิงเอาชนะเรทราคาครึ่งควบลูกไปได้นะครับ ซึ่งราคาพูที่บอลต่อจะเอาชนะราคาไปได้นั้น ต้องอยู่ระหว่าง 1.60 ถึง 1.64 จึงจะเป็นราคาที่เชื่อได้ว่ามีโอกาสที่จะเอาชนะ แต่ราคาพูชนะของดินาโมซาเก็บเปิดมาเพียงแค่ 1.70 เท่านั้น นั่นเท่ากับว่าเต็มที่จากดินาโมซาเก็บคือ 1 ประตู ส่วนราคาพูที่ให้ลาปิดเวียนนาชนะตอนเปิดมา 5.00 นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าราคาพู 5.00 นั้น เป็นราคาพูที่พร้อมจะเสียถึง 2 ประตูแล้ว จากเรทราคาบอลที่ต่อกันที่ครึ่งควบลูก ติดตรงที่พูชนะของเจ้าบ้านนั้นไม่ถึง นั่นเท่ากับว่าทั้ง2ราคานี้ไม่สัมพันธ์กันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ และหากเราไปดูราคาที่จ่ายให้หน้าเสมอเปิดมาที่ 3.60 เป็นราคาที่เจ้านั้นให้ความสำคัญกับหน้าเสมอพอสมควร เป็นไปได้หรือไม่ครับว่าราคาที่เปิดมานั้น เราสามารถตีความได้เลยว่า จะมีประตูจากเจ้าบ้านแล้ว 1 ลูก และเจ้านั้นให้ความสำคัญกับหน้าเสมอ นั่นเท่ากับว่าหากจะเสมอกันนั้นนับประตูจากเจ้าบ้านแล้วเราก็จะต้องเป็นการเสมอกันแบบมีสกอร์นั่นเอง นี่คือราคาเปิดนะครับ ราคาในปัจจุบันนะครับยังคงให้ดินาโมซาเก็บเป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูกเหมือนเดิม ปัจจุบันจ่ายน้ำ 0.95 ให้ดินาโมซาเก็บ จ่ายน้ำ 0.90 ให้ลาปิดเวียนนา ราคาพูรอบนี้ถ้าดินาโมซาเก็บชนะจ่าย 1.73 ถ้าเสมอกันจ่าย 4.00 ถ้าลาปิดเวียนนาชนะจ่าย 1.50 จากราคาในปัจจุบันนะครับ 1.73 ของบอลที่ต่อครึ่งควบลูกแล้วจ่ายน้ำ 0.95 นั้น ก็ยังไม่ใช่ราคาที่บอลต่อจะสามารถเอาชนะราคาไปได้ครับ จากราคาในปัจจุบันนะครับยังคงให้ดีเดโมซาเก็บเป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูกเหมือนเดิม และการจ่ายน้ำของราคาแฮนดิแคป 0.95 แล้วจ่ายพู 1.73 มีการขยับไปมาเพียงเล็กน้อย ซึ่งความสำคัญตรงนี้บอกได้เพียงแค่ว่าเจ้าบ้านดีเดโมซาเก็บ หากสามารถเอาชนะได้จะเป็นการเอาชนะแบบไม่เกิน 2 ประตูอย่างแน่นอน ซึ่งราคาพูถัดไปที่มีความสำคัญในวันนี้คือราคาพูทีมเยือนอย่างลาปิดเวียนนา ซึ่งปัจจุบันจ่ายเพียง 4.50 จากเดิมตอนเปิดจ่าย 5.00 นะครับ และพูที่ให้ลาปิดเวียนนา 4.50 นั่นก็ไม่ใช่ราคาพูของบอลรองที่เป็นรองครึ่งควบลูก จะแพ้ราคาหรือสู้ไม่ได้อีกแล้ว เปลี่ยนแปลงจากราคาเปิดที่เจ้ามองว่าโอกาสโดนยิง 2 ประตูมีความเป็นไปได้ เป็นตอนนี้นะครับ โอกาสที่ลาปิดเวียนนาจะพลิกมาเป็นผู้ชนะนั้น เจ้ามองว่ามีโอกาสมากขึ้นที่จะทำได้ ซึ่งราคาที่บอกว่าบอลรองจะมาสู้แล้วในปัจจุบัน ไปเด่นชัดที่ราคาพูเสมอเต็มเวลาในปัจจุบันแล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้จ่ายถึง 4.00 ซึ่งราคาพูเสมอเต็มเวลา 4.00 เป็นราคาพูที่บอกว่าวันนี้ทั้ง 2 ทีมจะเปิดเกมลุกบุกเข้าใส่กันอย่างแน่นอน โอกาสที่เจ้ามองไว้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ มีโอกาสที่จะจบลงด้วยการเสมอกันแบบมีสกอร์นั้น ตอนนี้มีโอกาสมากขึ้นที่จะเป็นอย่างนั้นอีกด้วยนะครับ วันนี้ลุ้นประตูทั้ง 2 ฝั่งครับ VIP เสือit วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกดีดิโมซาเก็บ ถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ หรือท่านใดสนใจรับบทวิเคราะห์รายวันนะครับ แอดไลน์ไปที่ @over168 @over168 ที่เดียวเหมือนกันครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้คนที่ติดตามเสือit โชคดีครับ